ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกับโจ Channel Toy Clip นะครับผมคลิปนี้มาฝั่งของ IT กันเหมือนเดิมนะครับผมมีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นะครับของ vivo นะครับ Product นะครับผม V27 นะครับ 5G นะครับผมเป็นตัวใหม่ล่าสุดของค่าย vivo เลยนะครับผมมาเปิดกล่องรีวิวกันให้ดูนะครับผมว่าด้านในมีอะไรแถมบ้างนะครับผมเปิดออกมาจะมีอะไรนะครับ ก็ให้PFC นะครับผมมาลุ้นกันนะครับว่าสำหรับใครที่ชอบ vivo นะครับจะได้รู้กันนะครับว่าด้านในกล่องนะครับมีอะไรมาแถมบ้างนะครับผมก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับสำหรับตัว vivo V27 5G นะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่มีวางจำหน่ายนะครับ ตอนนี้รอเปิดขายนะครับคร่าวๆก็คือวันที่ 31 มีนานะครับผมเดี๋ยวเราใครที่สนใจก็ไปสามารถไป pre-order ได้นะครับ ตามศูนย์ vivo หรือว่าค่ายมือถือที่เราใช้อยู่กันนะครับผมเดี๋ยวโจ Channel ถ่ายคลิปนะครับผมจะมาเปิดกล่องให้ดูกันนะครับผมว่าด้านในมีอะไรกันบ้างนะครับผมแล้วก็โจ Channel ถ่ายคลิปก็จะหาสเปคคร่าวๆนะครับผมมา ให้ดูกันนะครับว่าราคาเท่านี้สมควรที่จะซื้อ หรือว่ายังไงกันบ้างนะครับสำหรับคอเกมนะครับผมสเปคอย่างนี้น่าจะเล่นเกมโอเคไหมนะครับเดี๋ยวโจ Channel ถ่ายคลิปก็จะหาสเปคคร่าวๆมาให้ดูก่อนนะครับก่อนที่จะเปิดขายในประเทศไทยนะครับเร็วๆนี้นะครับผม ตัวกล่องนะครับผมบอกเลยว่าทำออกมา คล้ายๆกับตัวเดิม คล้ายๆกับตัว V25 5G นะครับผม แต่ผมว่านะครับตัวกล่อง ดูจากรูปลักษณ์แล้วก็ลักษณะแล้วนะครับผมว่าตัว V27 5G เนี่ยครับผมน่าจะมีพวกอะแดปเตอร์มีอะไรแถมมาอยู่แล้วนะครับผม ตัวนี้เขาก็จะบอกด้วยนะครับว่าเป็นตัวแรม8นะครับผมหน่วยความจำ256 กิกนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยนะครับ ว่าด้านในเป็นยังไงนะครับผมไม่รอช้านะครับผมไปกันเลยนะครับ นี่นะครับผมขอเปิดกล่องให้ดูกันเลยนะครับผมขอกรีดกล่องให้ดูกันนะตรงนี้เลยนะครับว่าเป็น ให้ดูกันสดๆเลยนะครับ ว่าด้านในมีอะไรบ้างแถมอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวโจ Channel ถ่ายคลิปขออนุญาตเปิดกล่องแกะกล่องให้ดูกันเลยนะครับ ใช้คัตเตอร์กรีดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม นี่นะครับผมเปิดให้ดูกันเลยนะครับผม ก่อนที่จะเปิดขายในประเทศไทยนะครับผม นะเดี๋ยวขอจัด ท่านิดนึงนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวโจ Channel ทอยคลิปขอจัดไว้นิดนึงนะครับผมนี่นะครับผมเปิดออกมานะครับผมตัวเครื่องเลยอันดับแรกนะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่สี กันทีหลังนะครับผม ตัวเครื่องนะครับผมในกล่องนะครับ1แล้วนะครับผม ต่อมานะครับผม2นะครับเป็นเคสนะครับผมมีเคสแถมมานะครับอาจจะแตกต่างจากRealme หรือว่า Oppo นิดนึง อันนี้ทำมาเป็นสีใสเลยนะครับผมไม่ทำมาเป็นสีดำ ไม่กลัวเหลืองนะครับผมทำออกมาเป็นสีใสมาแถมมาเลยนะครับผม2แล้วนะครับผม3ก็คือสายชาร์จนะครับผมน่าจะเป็น สายชาร์จเนี่ยนะครับน่าจะทำมาเป็น USB แล้วก็ Type C นะครับผมไม่ใช่ C to C นะครับผม ต่อมานะครับผม C นะครับผมหัวชาร์จนะครับผมตัวนี้น่าจะชาร์จเร็วนะครับ66 วัตต์นะครับผมนี่นะครับผมมีหัวชาร์จมาให้นะครับผมไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับใครนะครับไม่ใช่แฟน ซัมซุงหรือว่า iPhone นะครับเพราะว่าถ้า Samsung หรือว่า iPhone ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะแดปเตอร์มาด้วยนะครับผมแล้วก็มีเข็มจิ้มมาในกล่องให้นะครับผมนี่นะครับผม เดี๋ยวโจ Channel ทอยคลิปขออนุญาตเก็บกล่องนิดนึงเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องแล้วก็ดีไซน์กันนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็หลังจากนะครับที่เราดูตัวกล่อง ไปแล้วนะครับผมว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับมีเคสมีอะแดปเตอร์มีสายชาร์จมีเข็มจิ้มให้นะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวดีไซน์เครื่องนะครับผมตัวvivo V27 นะครับผม 5G ครับผม แล้วก็ขอแกะแบบนี้เลยนะครับผมเป็นตัวรูดออกมานะครับรูดออกมาฝั่งนี้นะครับผมเราดึงออกมาเลย นะครับผม โอ้โห ดูนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูตัวสีนะครับผมตัวนี้นะครับตัวสีนะครับเขาบอกว่าเป็นตัว เขียวมรกตนะครับผมหรือว่าถ้าภาษาบ้านๆนะครับถ้าคนฝั่งอีสานเขาจะเรียกว่า ถ้าผมเรียกนะครับผมก็จะเรียกว่าสีม้าหินอ่อนนะครับผม นี่ครับผมมันจะมีสีตรงลวดลายตรงนี้นะครับผมเนี่ยผมให้ดูกันชัดๆนะครับผมเป็นสีเขียวหยกนะครับผมถ้าผมเรียกถ้าภาษาบ้านๆก็คือสีม้าหินอ่อนเลยอย่างเงี้ยครับผม เดี๋ยวให้เราให้ดูสีนะครับผมดีไซน์นะครับผมมาในแบบจอโค้งนะครับผมมา ขออนุญาตเปรียบเทียบนะครับก็มาคล้ายๆกับตัวOppo Reno 8T เลยนะครับผม นี่นะครับผมตัวจอจะมาโค้งนะครับก็ปัญหาเรื่องฟิล์มก็ยังตามมากันเหมือนเดิมนะครับใครที่ชอบฟิล์มแบบไหนเราก็ไปหาดูกันได้นะครับผมแต่ก็บอกเลยว่าเป็นจอโค้งนะครับผมรุ่นนี้นะครับผม แล้วก็ตัวฟิล์มนะครับผมเขาแถมมาให้ในตัวเครื่องนะครับในกล่องเขาให้ฟิล์มมาอยู่แล้วนะครับผมจะมี ตัวฟิล์มใสมาให้แล้วนะครับใครไม่ชอบอยากติดฟิล์มด้านฟิล์มกระจกนะครับก็ไปหาติดกันได้ในแบบของ UV นะครับผม แต่ต้องบอกเลยนะครับผมตัวเครื่องทำออกมาได้บางมากเลยนะครับผม บางเฉียบเลยนะครับผมต้องบอกเลยนะผมให้ดูกันชัดๆก่อนนะครับผมว่าสวยนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเขาทำออกมาได้ดีแล้วก็บางมากเลยนะครับผมเป็นจอโค้งนะครับบางคนอาจจะไม่ชอบแต่ดีไซน์เขาทำออกมาได้สวยนะครับผมเป็น ตัวสี หยกนะครับเป็นหยกนะครับเขียวหยกนะครับผม เดี๋ยวผมขอเปิดเครื่องแล้วก็ไปดูสเปคคร่าวๆกันนะครับผมด้านในว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ขออนุญาตเปิดเครื่องแล้วก็เน็กไปหน้า เมนูหลักนะครับผมให้เราดูกันนะครับผมเดี๋ยวก็โจ Channel ทอยคลิปนะครับก็จะหาตัวสเปคคร่าวๆมาให้ดูกันนะครับผมตัวนี้ก็จะเปิดขายเร็วๆนี้นะอีกไม่กี่วันนะครับผม ขอกระซิบหน่อยว่าวันที่31 มีนานี้นะครับผมอย่าลืมนะครับผม ขออนุญาตเน็กไปถึงหน้าหลักสักครู่หนึ่งนะครับ นี่นะครับผมพอผมเน็กเข้ามาในตัวเมนูหน้าหลักนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าตัวเมนูจะคล้ายๆกันนะครับ Oppo Vivo Realme อะไรอย่างเงี้ยครับผมจะเมนูคล้ายๆกันนะครับก็ผมก็ขออนุญาตพูดว่า แบรนด์พี่แบรนด์น้องก็แล้วกันนะครับผมก็จะทำออกมาเป็นแบบคล้ายๆกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆกันนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดไปตัวรายละเอียดตัวเกี่ยวกับโทรศัพท์ก่อนเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอไล่สเปคให้ดูกันเลยนะครับผมตัวนี้ผมต้องบอกเลยนะครับผมว่าเป็นตัวที่รองรับนะครับผมตัว vivo V27 5G นะครับเป็นตัวที่รองรับสัญญาณ 5G นะครับผมตัวหน้าจอผมก็ต้องบอกเลยว่ามาในหน้าจอที่ 6.7 นะครับผมFull HD นะครับผม AMOLED นะครับผม ต้องบอกเลยว่าเป็นความละเอียดหน้าจอที่คมชัด ก็ตัวท็อปก็ต้องบอกเลยว่าเขาก็จะทำมาประมาณนี้นะครับผมเป็น Full HD Plus นะครับผม 2,400 บวก คูณนะครับผม 1080 นะครับผมต่อมาเลยนะครับผมก็จะเป็นตัวรองรับตัว ซิมนะครับผมได้2ซิมนะครับ standby 2ซิมพร้อมกันนะครับผมส่วนตัวเรื่อง แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เขาจะให้มาอยู่ที่ 4,600 นะไม่ถึง 5,000 นะครับตัวนี้ก็ดีไซน์ที่บางด้วยนะครับผม 4,600 มิลลิแอมป์นะครับแต่รองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ 66 วัตต์ก็ถือว่าเร็วมากนะครับไซส์ C นะครับผม ส่วนตัว CPU นะครับผมตัวนี้ตัวที่โจ Channel ทอยคลิปได้มารีวิวนะครับจะเป็นตัวแรม8นะครับผมหน่วยความจำ256 กิกนะครับผมเป็นMediaTek นะครับ Dimensity นะครับ 7,200 นะครับผม Octa Core ความเร็ววิ่งอยู่ที่ 2.8 ต้องบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนสำหรับใครที่คอเกมนะครับผมว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนส่วนกล้องหน้านะครับผมส่วนตัวกล้องหน้าให้มาที่50ล้านนะครับผมพิเศษนะครับกล้องหลังเขาก็ให้มาอีกที่50ล้านเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ยังมี Ultra Wide นะครับ8ล้านแล้วก็ Macro อีก 2 ล้านนะครับ ก็ต้องบอกว่าคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับใครที่จองไว้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่สแกนนิ้ว ลายนิ้วมือนะครับผมบนหน้าจอนะครับ คล้ายๆกับตอนนี้ก็ตัวท็อป ที่ Samsung Oppo Vivo ทำออกมานะครับผมหรือว่า Realme นะครับเขาก็จะทำออกมาก็คือตัวสแกนนิ้วบนหน้าจอให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สแกนใบหน้าให้ด้วยนะครับผมสเปคคร่าวๆต้องบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับผมแค่ CPU นะครับผมก็ไปที่ตัวDimensity 7200 แล้วนะครับผมถ้าคอเกม ก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ ส่วนหน้าจอขออธิบายอีกรอบนะครับ เป็นจอ 120 เฮิร์ตซ์นะครับผม สัมผัสเร็วแน่นอนนะครับ ผมไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับคอเกมนะครับผมตัวกล้องเขาก็ให้มาเยอะอยู่แล้วนะครับผมต้องบอกเลยว่าตัวนี้สำหรับใครนะครับผมที่จะ pre-order ตอนนี้ก็ยังทันอยู่นะครับผมเพราะว่าจะเปิดขายเร็วๆนี้นะครับ ขอกระซิบนะครับ วันที่ 31 มีนาคมนี้นะครับเขาก็จะเปิดสำหรับลูกค้าจองก็จะได้รับเครื่องไปก่อนเลยนะครับผมแต่สำหรับโจ Channel ทอยคลิปนะครับผมก็เอามาเปิดกล่องรีวิวให้ดูนะครับผมผิดพลาดประการใดโจ Channel ทอยคลิปก็ขอโทษด้วยนะครับผมก็อยากเอามารีวิวนะครับเปิดออกมาให้พี่ๆน้องๆได้ดู FC กันได้ดูนะครับว่าในกล่องเขามีอะไรมาแถมให้เราบ้างนะครับเผื่อเราจะได้รู้ก่อนเวลาที่ซื้อนะครับผมผิดพลาดประการใดก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมโจ Channel ทอยคลิปก็สวัสดีครับ วันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ